มาไก่ นี่ <laughs> มาลุ้นก่อนนะ ไก่ต้มอย่างเหนียวเลย อย่างเหนียวอะ200 บาทเนี่ย ยังเหนียวอะ มาแล้วครับ ใครจะกินมา มา มา ทันนะ แต่ถ้าไม่มีฟันไม่ต้องมานะ เหนียวมากอะไก่ชนเขา เขาขายให้200 บาท เอ็ดต้มเลย ต้มแบ่งสองสามบ้าน สองหุ้นสองหุ้น แต่มือสังหาร สังหารด้วยทำด้วยนะ หน้าลาบนะ โอ้โห ลาบอย่างอร่อยเลยนะเนี่ย ไก่บ้านเนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็เราก็เผาขามันแล้วก็ลูดพืดเลยนะ ไฟกำลังแรงเลย ถ่านไม่ได้เรื่องนะ ไม่เหมือนบ้านนอกเรานะ ถ่านเขาอะแป๊บเดียวหมด ซื้อมา20 บาทนี่แป๊บเดียวเลย โอ้พรุ่งนี้วันไหว้ เนี่ย เราก็รูดปื๊ดปื๊ดเลยนะ ร้อน ไฟก็กำลังแรง แต่ถ้าลาบก็ลาบได้นะ แต่มันหลายขั้นตอนไง ต้องมีคนมาสับ โอ้ เราไม่มีเวลาไหนจะทำคลิปเราอีกอะแล้วก็คลิปก็ต้องรอ วันนี้ไม่ได้ส่งคลิปเลยนะ น้อยมากเลยวันนี้ ส่งคลิปน้อยมากวันเนี้ย ลงคลิปไม่ได้ด้วยเมื่อเช้าไม่รู้เป็นไร โดนจำกัด โดนจำกัดการลงคลิป ผมก็เลยไม่ได้ลงเลยมาลงตอนบ่ายคลิปเดียวเองแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปยาว ทำไปเนาะ มันเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ3 โลได้นะ เนี่ย3 กิโลได้นะ ต้มครับต้ม ต้มแบ่ง <laughs> ต้มแบ่งวันนี้ โอ้ย โอ้พรุ่งนี้วันไหว้เขานึกว่า วันศาสตร์เหรอ ไม่เข้าใจนะวันอะไรครับ แป๊บๆนะ นี่ เผา ฟืนก็จะหมด ไม่จริงๆเนี่ยซื้อมาถุงเนี่ย ต้มน้ำต้มไว้ ไวมากอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ